พลเอกชวลิตก็ประกาศว่า จะไม่ใช่ไปแต่เพียงแค่กัมพูชา และไม่ใช่ไป พบกับคุณฮุนเซนเท่านั้น แต่หลังจากนี้ก็จะไปมาเลเซีย แล้วก็จะไปพม่า ซึ่ง เหตุการณ์คงไม่ได้หยุดเพียงแค่กัมพูชาหรือเปล่า ท่านรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงบ้างไหม ที่พลเอกชวลิตได้ลงไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ประกาศรัฐปัตตานี หรือจะให้เป็นนครรัฐปัตตานีก็ตาม แล้วก็จะไปเยือน มาเลเซียต่อไป
คือผมคิดว่าเอาเหตุการณ์ที่กัมพูชาไปเทียบกับประเทศมิตรประเทศรอบๆบ้านเนี่ยไม่ได้ นะฮะมันมีตัวต่างอยู่ตัวเดียวเท่านั้นเองว่ามันไม่มีเรื่องธุรกิจของครอบครัว เข้ามาเกี่ยวข้องกับระดับผู้นำ นะฮะอันนี้ต้องซะก่อนว่าอื่นๆไม่มี แล้วก็รัฐบาลแห่งธรรมาภิบาลของ สิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างใหญ่หลวง นะฮะเขามุ่งมั่นมาก เวียดนามเองก็มุ่งที่จะเริ่มปราบปรามคอร์รัปชัน นะฮะที่ลาวเองก็เป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพอย่างยิ่งแล้วก็ความสัมพันธ์กับเราเนี่ยราบรื่นเป็นที่สุด แล้วผมมีความมั่นใจว่ารัฐบาลของทหารของพม่าณวันนี้เนี่ย หัวใจเขาอยู่ที่การปรับความสัมพันธ์กับสหรัฐ แล้วก็การที่จะจัดการเลือกตั้ง และเขาเองเนี่ยก็มีเรื่องของชนกลุ่มน้อยมากมายมีองซานซูจีอะไรต่างๆเขาไม่ต้องการที่จะให้ เรื่องของประเทศไทยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองภายในของเขา แล้วก็เรื่องของเขามันเด้งกลับมาที่การเมืองภายใน นะครับแล้วมันไม่ได้มีอะไรอีกประเด็นหนึ่งผมคิดว่าทุกคนก็รู้อิทธิฤทธิ์ของพลเอกชวลิต ตั้งแต่เป็นผบ.ทบ.เป็นนายกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าผู้นำต่างๆเหล่านี้ได้รู้ซึ่งลึกซึ่งพฤติกรรม ของพลเอกชวลิตแล้วผมคิดว่าไอ้ที่บอกว่าถ้าเกิดถามว่ามี asset ไหม นะมีทรัพย์สินเป็นมรดกหรืออะไรที่อยู่ในมือที่จะทำให้คนอื่นเขายังรำลึกถึงเนี่ยมองกันในแง่ของนักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองเลยคุณผมเองคิดว่าท่านพลเอกชวลิตไม่มีอะไรเหลือ
ไม่มีเครดิต
ที่จะไปเรียกคืนไม่มีครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พี่น้องชาวไทย ได้ฟังผมสักนิดหนึ่งด้วยตรงนี้นะฮะไอ้การเขียนเสือให้วัวกลัวหรือว่าคิดว่าตัวเองยังมีเยื่อมีใยอยู่เนี่ย มันต้องถามบอกว่าณวันนี้ความเชื่อถือมีหรือไม่อย่างไร นะครับแล้วก็อันที่สองก็คือว่าที่คุณชวลิตทำอยู่เนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อประเทศชาติ หรือแม้กระทั่งเพื่อตัวคุณชวลิตเอง เพราะว่าเป็นแค่ก็มือปืนรับจ้างนะฮะพลเอกก็เป็นลูกจ้างของพันตำรวจโทมันก็มีแค่นี้แล้วก็จากเหตุการณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชามีเรื่องคุณทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยผมคิดว่ามิตรประเทศเพื่อนบ้านณวันนี้นี่เขาหดตัวหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่ามาสร้างความฝันหรืออะไรให้กับริ้วล้อที่ว่าคิดว่าจะสามารถที่จะทำอะไรได้ผมคิดว่าไม่ฮะผมแน่ใจว่า พรรคการเมืองต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลเขาไม่เล่นปาหี่กับคุณพลเอกชวลิตด้วยเพราะฉะนั้นอย่ามาสร้างวิมานในอากาศให้คนไทยได้เห็นฮะหรือให้กับลูกน้องของตัวเองเห็นอันนี้ผมพูดกันง่ายๆอ่านการเมืองกันให้ชัดเลย
คือประเทศอื่นเนี่ยมันก็อาจจะมี ความสัมพันธ์ที่เคยมีกับพลเอกชวลิต
อืม
นะฮะก็อาจจะมีการต้อนรับมีการไปกอดกันอะไรเนี่ยนะฮะก็เป็นธรรมดาแต่มันจะไม่มีนัยยะสำคัญเพราะว่าหนึ่งผู้นำประเทศอื่นเขาไม่ได้คิดเหมือนสมเด็จฮุนเซน
อืม
สอง ผู้นำประเทศอื่นเนี่ย เขาไม่มีผลประโยชน์ผูกพันกับคุณทักษิณ
อืม
ชนิดที่เขาจะต้องมาเดิมพันเลือกข้างคุณทักษิณ เขาคบกับรัฐบาลของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นใคร นะฮะ
พม่าเหรอครับ พม่าจะมีผลประโยชน์ผูกพันกับคุณทักษิณหรือมีผลประโยชน์ผูกพันกับพลเอกชวลิต มีบ้างไหม
ไม่ น่าจะ มีพอถึงขนาดที่ว่าจะทำให้พม่าเนี่ย ตัดสินใจทำอะไรที่จะมา เบนทิศทางของประเทศเขาซึ่งผมว่าเขากำลังปรับตัว นะฮะ และถ้าจะพูดไปไกลถึงการเมืองระหว่าง ประเทศมากกว่านั้นเนี่ยนะ ผมก็ยังมองว่า พม่าเขาก็ดูท่าทีของจีนพอสมควร
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วจีนในกรณีนี้เนี่ยเราก็ต้องเห็นว่า คุณทักษิณเนี่ยเกือบจะเลือกเป็นประเทศแรกที่จะไปพำนักอยู่
อืม
แต่ในที่สุดท่านก็ไม่สามารถจะอยู่ที่นั่นได้
ครับ
นะครับ
เรื่องพม่านะฮะ
ครับ
พลเอกคินยุ่นจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เคยเป็นดาราของ
ครับ
รัฐบาลทหารพม่าแล้วก็ข้องแวะกับทางตระกูล ของคุณทักษิณ
ครับ
ตอนนี้ก็ถูกปลดจากอำนาจแล้วก็ถูกกักบริเวณอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นสายใยที่สำคัญเส้นเลือดอันนี้ไม่มีแล้ว
เพราะทุกทีสัมพันธ์กับขินยุ่นแล้วก็ลูกของขินยุ่น
ลูกด้วย ครับอะไรต่างๆก็หมดไปแล้วฮะ
แล้วเห็นได้ไงที่รัฐมนตรีบอกว่าอย่าประชาชนอย่าได้เป็นห่วงเพราะว่า ปฏิบัติการกับกัมพูชาอาจจะเป็นกรณีไม่เหมือนกันกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆที่รอบประเทศไทย
ผมเชื่อว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเนี่ยเขาคงจะไม่เดินตามสมเด็จฮุนเซนหรอกเพราะว่าผมเชื่อว่าการข่าวเขาก็มีอยู่แหละ
อืม ครับ
เขาก็รู้ว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นอย่างไร ดีไม่ดีมันก็มีอยู่แหละถูกใจเขาไม่ถูกใจเขามันก็มีอยู่แหละ คุณทักษิณเป็นยังไงเขาก็ต้องรู้ พลเอกชวลิตเป็นอย่างไรเขาก็ต้องรู้ มันอาจจะมีประเด็นอยู่บ้าง ตรงปัญหาภาคใต้
อืม
ที่พลเอกชวลิตท่านเสนอเรื่องนครปัตตานีขึ้นมา
อ่า
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่
อืม
ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ในสกุลความคิดที่ มีความเห็นด้วยในบางระดับ ในเรื่องการยก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นเป็น นคร ในเชิงวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะ แต่ถามนิดหนึ่งเถอะว่า
แล้วเป็นเขตปกครองพิเศษด้วยหรือเปล่า เหมือนกับพัทยาหรือเหมือนกับภูเก็ตเหมือนกรุงเทพ
ก็เป็นไปได้
ครับ
นะฮะ แต่ว่าต้องถามกันจริงๆเถอะว่าพลเอกชวลิตเนี่ยเสนอแนวความคิดนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยผมจำได้ว่าประมาณปี 2547 หรืออาจจะก่อนด้วยซ้ำไป
อืม
แล้วได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลคุณทักษิณอย่างไรบ้าง
อืม
ไม่ได้รับการตอบสนองเลย แล้วพลเอกชวลิตนั้นเนี่ยเมื่อไปอยู่กับคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณเขาไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ราคาเลย
อืม
แนวความคิดที่จะเข้าไปแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสำรวจดูในประวัติศาสตร์คุณทักษิณ ไม่เคยให้อำนาจพลเอกชวลิต แม้กระทั่งล่าสุดที่อุตส่าห์กลับมาเป็นรองนายกในรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ย เขาก็ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ราคา
อืม
ที่จะให้พลเอกชวลิตมาแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ผมจึงมีความรู้สึก เสียใจนะก็ นับถือท่านพลเอกชวลิตมาเป็นระยะเวลาพอสมควร ผมไม่คิดว่าท่านจะเอาความคับแค้น ส่วนตัวที่ท่านอาจจะมีหรือท่านอาจจะ รู้สึกหรือเชื่อว่าไม่ได้รับความยุติธรรมกรณีที่ปปช.
7 ตุลา
7 ตุลา แต่ว่า ท่านลืมอดีตว่า คุณทักษิณเขาปฏิบัติต่อท่านอย่างไร
อืม
เขาไม่เคยเชื่อในสิ่งที่ท่านเชื่อ
ครับ
อย่างเรื่องนครปัตตานีเนี่ย ทฤษฎีถอย39ดอกไม้หลากสีเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปี 2547 แล้ว
อืม
ถ้าคุณทักษิณจริงใจ แล้วก็จะเดินตามพลเอกชวลิตเนี่ย มันก็สำเร็จไปแล้ว
ครับ
แต่ไม่เคยเดินตาม แล้วนอกจากไม่ได้เดินตามแล้วเนี่ยเดินตรงกันข้ามอีก นะครับ
แล้วถ้าเขาจะไปพบกับนาจิบลาซักล่ะครับของมาเลเซียเนี่ยจะมีอะไรน่าเป็นห่วงบ้างไหมครับ
ผม ยังมองไม่เห็นความน่าเป็นห่วงมากนักนะฮะ
อืม
เพราะว่าการที่ พลเอกชวลิตลงไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยผมมีข้อสังเกตประการหนึ่งว่า เดี๋ยวนี้นักการเมืองกลุ่มวาดะไม่ได้เดินตามพลเอกชวลิตแล้ว
อืม
เขาก็มาเลือกที่จะ มีพรรค การเมืองชื่อพรรคมาตุภูมิ มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเป็นหัวหน้าพรรค
หัวหน้าพรรคครับ
อันนี้มันก็ เครดิตของท่านเนี่ยนะก็ต้องยอมรับว่า เสียไปในระดับสำคัญเมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มวาดะเขาตั้งความหวังไว้กับพลเอกชวลิตนี่สูง
อืม ครับ
แม้กระทั่งชื่อพรรคความหวังใหม่เนี่ยก็มาจากชื่อ ภาษาทางใต้
ฮารัปปันบันบาลูอะไรนั่นนะครับครับอืม
ใช่อะไรทำนองนั้นเนี่ยนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมว่า
ครับ
ไม่น่าจะเป็นห่วงมันก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าคงจะไม่เทียบเท่าปัญหากัมพูชาแต่ว่า คือ เรื่องแบบนี้เนี่ย คนที่ไม่ได้ติดตามเรื่องราวมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็อาจจะ หลงผิดไปจากแรงโฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งต้องยอมรับว่าฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยเขาโฆษณาเก่ง
เขายึดหน้าหนังสือพิมพ์ได้ทุกวัน
เขาก็ทำให้คนโอ้ยอีกหน่อยจะมีปัญหาไปหมดเนี่ยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลอาจจะยังมีจุดอ่อนอยู่ที่ มันสามารถที่จะชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจในข้อเท็จจริงได้